สวัสดีนะคะ จากเมื่อกี้เราไปจับน้องอุ๋งอุ๋งมาแล้วนะคะ
เรียกซะน่ารักเลยอะ
อุ๋งอุ๋งนะคะ อุ๋งอุ๋งน้องเหลือมเออน้องน้องน้องหลามนะคะน้องหลามน้องหลามมานะคะ
น้องเหลือม น้องหลาม
ตอนนี้เราก็จะเอามาปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ จับนาข้างข้างข้างหลังมาปล่อยข้างหน้า ไม่ใช่ ก็มาปล่อยในที่ห่างไกลนะคะประชาชนนะคะ
เอามาปล่อยประมาณเกือบ ยี่สิบกิโลได้
ตอนนี้ก็เอาน้องเอาน้องใส่ไว้ในถังนะคะ
ยี่สิบโล ถ้าคนข้างหลังเงียบไป
เห็นจะเห็นคนข้างหลังนะคะ พนักงานจับงูแล้วนะคะ
เห็นไหมครับในถังเนี่ยนี่นี่เนี่ย
เออ มันจะอยู่ในถัง ใส่ถังเรียบร้อยนะคะ
ให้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 น้องอยู่ในถัง
เราทำ เราทำถังเก็บน้องอุ๋งอุ๋งเรียบร้อยนะคะ
ไม่มีการได้รับบาดเจ็บแน่นอน
ไม่ไม่ได้รับบาดเจ็บแน่นอน เมื่อกี้ไปจับมาจากในป่าอ้อยนะคะ ก็มาปล่อยช่องโอบกเหมือนเดิมค่ะ
ที่ประจำ
ที่ประจำของเขานะคะ
ที่ที่ควรจะอยู่
วิวโอ้ทางโค้งทางโค้งวิวสวยมากเลยนะคะ บรรยากาศแบบ
หันให้ดูซิ
สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเส้นทางนะคะ เส้นทางช่องโอบกเรานะคะนำเสนอมากเลยค่ะ เส้นทางเราก็จะรายล้อมไปด้วยต้นยางนะคะ
ว่า
ที่กำลังแบบผลิใบดอกสีส้มๆสวยอะ
ใครชอบปั่นจักรยานชอบวิ่งนะครับแนะนำเลย
เนี่ยเส้นนี้เขาจะมาวิ่งบ่อยนะคะ มาวิ่งมาปั่นจักรยานกันบ่อยนะคะ
จักรยานนี่จะปั่นกันทุกวันเลย
มาปล่อยไกลหน่อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเองแล้วก็ชาวบ้านนะคะ เส้นทางนี้นี่จะไม่มีคลื่นโทรศัพท์นะ เลยถ่ายเป็นวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ตรงตรงไปเส้นนี้นะคะจะเป็นค่ายตชดนะคะสองสองหนึ่งหกใช่ป่ะค่ายตชดนะคะ
หนึ่ง
ลงไปจากค่ายตชดก็จะเป็น
ประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศเพื่อนบ้านเลยนะคะ อันนี้เป็น
ไม่ถึงกิโล
จุดชายแดนนะคะ จุดเป็นชายแดนเลยนะคะบ้านบ้านกวดเนี่ยจะเป็นเอ่ออำเภอติดชายแดนนะคะอำเภอสุดท้ายนะคะ
ห่าง
ติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ไม่ถึงกิโลบอกเลยคือมีเน็ตคนเดียวจบ
เกือบถึงแล้วนะคะ เกือบถึงแล้ว มันจะมีสะพานให้เราปล่อยนะคะ ที่ปล่อยประจำนะคะ ปล่อย มาปล่อยโอ้เยอะแล้วเนาะ
เกือบร้อย
แล้วก็เส้นข้างๆเนี่ยไม่ไม่สมควรออกนอกเส้นทางนะคะ เพราะว่า
มีแต่ระเบิด
มีแต่ระเบิดนะคะกับระเบิดเยอะนะคะ
<laughs> มีแต่ระเบิด มาปล่อยอย่างนี้
ช่วงบรรยากาศประมาณสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยน่ามาวิ่งมากเส้นนี้ แล้วก็ น่ามาปั่นจักรยานนะ วิ่งวิ่งวิ่งห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก็คงกลับบ้านยัง <laughs> คงค่ำแล้วอ่ะอันตรายนะคะ คือช่วงเวลาปั่นจักรยานมันจะร่มอะค่ะ เพราะมันต้นไม้เยอะนะคะ
สาเหตุที่มาปล่อยลึกๆนะครับ เพราะว่าน้องก็จะได้ไม่ออกไปข้างนอก
ใช่
น้องก็จะไม่ได้รับอันตรายด้วยนะครับ จะได้อยู่แต่ในป่า
ดูนะคะ บรรยากาศแบบ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ เราไม่มีรถสวนเราขับตรงกลางเราจะได้เห็นนะ วิวสวยๆ อาจจะเห็นขากล้องนิดนิดหน่อยนะคะ เล็กน้อย ถึงอย่างอย่างลงลงเนินนี้ไปก็เจอละ
เออในที่ว่าจะยืมของ
หืม
ในว่าจะยืมของ
ขับช้า ห้านาทีแล้วเนี่ยกว่าจะถึง
ที่ปล่อยเรานะครับ จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นงูไม่มีพิษ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นงูมีพิษนะครับ
<laughs> เป็นงูมีพิษ
เราแบ่งฝั่งปล่อยนะครับ
ใช่ใช่
ว่ามันจะไปคนละฝั่งเลยนะครับ
อ๋อ โน แถวนี้ไม่มีช้างเนาะ
อย่าพูดถึง เขาไม่ให้
ขึ้นไปเล่นข้างบนหน่อยดีกว่า
ว่างจริงๆ
ถ่ายวิว
ถึงกิโลขึ้นไปก็ถึง
หนึ่งกิโลก็ถึงแล้ว ไปกลับสามสิบโลนะ เอ้ยยี่สิบโลนะสามสิบโล
ไกลนะเห็นอย่างเงี้ย
อันนี้เราขับช้าเฉย
ยี่สิบโล
ๆเงียบๆธรรมชาติมาก
ไปอีก
โอ้ นี่ลงเวลาลงปั่นจักรยานลงมาเนี่ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะตรงเนี้ย ส่งมาจนถึงนู่นอ่ะ
นี่เด็ก
เดี๋ยว จะพาไปปล่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาน้องออกมาให้ดูสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึงอีกนะ
นี่ตรงนี้ไปครับ ใกล้แล้วครับ
โค้งตรงนี้ก็จะเป็นแบบโค้งเยอะแล้วก็เนินเยอะนะคะ
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วใกล้จริงๆ
เขาเขาเรียกว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่แบบท้าทายนักปั่นนะ ช่วงนี้ไม่มีเวลามาปั่น วิ่งแถวบ้านก็พอ
เนี่ยครับถึงแล้ว
แน่ถึงเรียบร้อยนะคะ จอดจอดจอดในร่มตรงนี้แหละ ถึงแล้วเมื่อกี้ถ่ายรูป ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าเนาะไปเลย อ่า
ไม่ไปนะ
ออกมาแล้วนะคะน้องออกมาแล้ว
ทำไมคนถ่ายคลิปไปถ่ายไกลจังเลยครับ มาถ่ายกันหน่อย
อืม ไปไปปล่อยไปเลยพี่ ไปเลยค่ะปล่อยไปเลย
เพราะว่า
ไปง่ายมากเลยน้องแบบอยากไปแล้ว
เพราะว่า มาลงนี่นะครับ
เฮ้ย โอ้
ฝั่งนี้นะครับเป็นงูไม่มีพิษ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งงูมีพิษนะครับ
งูมีพิษนะ
เราแยกฝั่งกันนะครับ
อะไรยังไม่ได้จับเจ็บเลยไปละ <laughs> มามากันสองคันเดี๋ยวจะขึ้นไปเล่นข้างบนช่องโอบกสักเล็กน้อยนะคะ อะ ไปข้างบนใช่ไหม ไปไปเดี๋ยวพาไปเล่น เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปเล่นที่ข้างบนช่องโอบกสักเล็กน้อยนะคะก็เมื่อกี้ใครกด <laughs> ใครกดวะ